ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Awards ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพตามเกณฑ์ IQA Awards มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศค่าเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการศึกษา วัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา และบริบทของสถานศึกษา มีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ 3-5 ปีสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นเฉพาะของโรงเรียน กำหนดและทบทวนเป้าหมายรายปีที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน นำผลการประเมินคุณภาพภายใน ภายนอก และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม มีระบบการบริหารจัดการโรงเรียนตามรูปแบบ MJK Team Model สู่การออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ซึ่งเป็นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้บรรลุตามเป้าประสงค์ ครอบคลุมการจัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพ จัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพ เพื่อนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติและนิเทศ กำกับติดตามตรวจสอบ ตลอดจนถึงให้ความช่วยเหลือเพื่อปรับปรุงและพัฒนา โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งจัดทำรายงานความก้าวหน้า และผลการดำเนินงานเป็นระยะ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ และการพัฒนางานทุกระบบในโรงเรียนอย่างมืออาชีพ มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงาน และปฏิบัติงานอย่างมีความสุข ภายใต้การดำเนินงานด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ที่เกิดการเรียนรู้และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในทุกกระบวนการ มีระบบการสื่อสารภายในและภายนอกองค์กรอย่างมีคุณภาพ สร้างความตระหนักและนำผู้ที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้วยนวัตกรรม MJK Team Model มีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ประเมินตนเองอย่างเป็นระบบ ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษาและกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ เพื่อให้ได้สารสนเทศ และผลการประเมินตนเองที่ตรงตามสภาพจริงและเชื่อถือได้และนำสารสนเทศจากการประเมิน วิธีการปฏิบัติที่ดี และการศึกษาแนวคิดเพิ่มเติม มาใช้ปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และสื่อสารแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ทรงคุณวุฒิ บุคลากรทุกฝ่าย และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จากผลการปฏิบัติงานที่ดีเยี่ยม โรงเรียนได้มีการเผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้วยนวัตกรรม MJK Team Model สู่องค์การและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นผู้นำในวงการวิชาชีพทางการศึกษา มีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ สถานศึกษามีคณะกรรมการประเมินที่ประกอบด้วยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก สถานศึกษาใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและน่าเชื่อถือ ติดตามตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินตนเองที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ตรงตามสภาพจริงและเชื่อถือได้ สถานศึกษาจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และสื่อสารให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษานำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่ดี หรือนวัตกรรม ต่อสถานศึกษาอื่น หรือวงวิชาการ องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านกระบวนการบริหารจัดการ มีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่อยู่ในระดับดีเลิศต่อเนื่อง 3 ปี ซึ่งสะท้อนถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice บริหารจัดการและขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียน MJK Team Model ซึ่งเป็นต้นแบบที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการวิชาการและสถานศึกษาอื่น ตลอดถึงสังคมอย่างเป็นรูปธรรม จากการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลของโรงเรียน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาดังนี้ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในแต่ละระดับชั้น มีความสามารถในการคิด จำแนก แยกแยะ ใคร่ครวญไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบในการตัดสินใจ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีความสามารถในการคิดรวบรวมความรู้ได้ด้วยทั้งตัวเองและการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเอง และสังคมในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน อย่างสร้างสรรค์และมีคุณธรรม มีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา จากพื้นฐานเดิมในด้านความรู้ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการต่างๆ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในผลการทดสอบระดับชาติ มีความรู้ทักษะพื้นฐานในการจัดการ มีเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน งานอาชีพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย รวมทั้งภูมิปัญญาไทย ยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล ในด้านเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรม ประเพณี ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม และแสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ดำเนินการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม Participative Management โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มงาน ด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียน MJK Team Model อย่างเป็นระบบทั้งในส่วนการวางแผน การนำแผนไปปฏิบัติการ ติดตามตรวจสอบประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการ โดยวางแผนการใช้หลักสูตร และกลไกการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ดังนี้ การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา เทียบเคียงมาตรฐานสากล เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาศักยภาพครู เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอน วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของสสวท เป็นโรงเรียนขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษาในสถานศึกษา เป็นโรงเรียนเครือข่ายการขยายผลการจัดการเรียนการสอน คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ เป็นโรงเรียนภาคีเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม ขับเคลื่อนภารกิจกล้าทำดี ตามกรอบงานของกล้าแผ่นดิน โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครู บุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย โรงเรียนจัดระบบการพัฒนาและการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตหลักจาก Uninet โดยทำสัญญาร่วมกับสพฐ.มีระบบอินเทอร์เน็ตสำรองจากบริษัท TOT และระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน ส่งผลให้สามารถนำอินเทอร์เน็ตมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมาก ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก และเด็กรักเด็ก รักที่จะเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือ และวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน เพื่อนำไปใช้พัฒนาการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียน MJK Team Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีคุณภาพ สามารถบริหารจัดการ กระตุ้นให้บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืนโรงเรียนส่งเสริมให้บุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบริหารจัดการคุณภาพทั้งในระดับรายบุคคล ห้องเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ทั้งในส่วนของคณะครู และองค์กรในภาพรวมอย่างต่อเนื่องโรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารจัดการ กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบงาน มีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงาน ตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการ ระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ เป็นปัจจุบัน พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบโรงเรียนได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกในการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยระบบกลไกกลยุทธ์การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ภายใต้นวัตกรรมการบริหารจัดการ MJK Team Model ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมเป็นฐาน มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เป้าหมายที่ 4 Quality Education การศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ส่งผลให้ผู้เรียนและสถานศึกษามีคุณภาพ อาทิ ผู้เรียนมีพัฒนาการของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรเฉลี่ยสูงกว่าค่าเป้าหมายในทุกระดับชั้นได้อย่างต่อเนื่อง มีนวัตกรรม Innovation และการปฏิบัติที่เป็นเลิศแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการขับเคลื่อนผลสำเร็จที่เกิดขึ้น เป็นที่ยอมรับจากองค์กรและหน่วยงานภายนอก ตลอดจนเป็นสถานศึกษาแกนนำและเป็นแบบอย่างด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างดีเยี่ยม ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ได้อย่างชัดเจน โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม เป็นโรงเรียนดีเพื่อชุมชน โรงเรียนดีเพื่อสังคม โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง